สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ ยังคงอยู่กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ พร้อมทั้งยังนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะ มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบ ถึงการปฏิบัติหน้าที่ลงพื้นที่ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ไม่ว่าพี่น้องประชาชนจะอยู่ในพื้นที่ห่างไกลเพียงใด และประสบกับปัญหาด้านใด เราก็พร้อมที่จะให้การช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีนั่นเองค่ะ ภารกิจของเรานะคะจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดช่างพัฒนา หน่วยช่างพัฒนา พร้อมยานพาหนะและเครื่องจักรกล ดำเนินการซ่อมทางผิวจราจรลูกรัง ระยะทาง สามพันสองร้อย เมตร เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรและชุมชนในพื้นที่โดยมีผู้รับผลประโยชน์ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ครัวเรือน ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คน ณ พื้นที่บ้านปีเหลงตะวันออก หมู่สิบ ตำบลมะลือโบออก อำเภอเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาสนั่นเองค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลปฏิบัติงานในโครงการฟาร์มต้นแบบหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยดำเนินการปลูกหญ้าแฝกบริเวณฝายชะลอน้ำ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพ สร้างรายได้ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ให้สามารถเพิ่มรายได้ในครอบครัวนะคะ ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ณ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตำบลหัวรอ อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลกนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ